เดี๋ยวเรา ไหว้เจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ขอให้เราเที่ยวอย่างมีความสุข ปลอดภัย เหตุการณ์ปกติตลอดทั้งคืนนะครับถ้าเราบอกเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาที่ปกปักรักษาขุนเขาลำเนาไพรแห่งนี้นะครับขอ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาขุนเขาแห่งนี้ ลูกหลานมาจากโคราชเด้อครับมาเที่ยวอยากมาชมความสวยงามของเขาแหลมแห่งนี้นะครับก็ขอให้ลูกหลานประสบแต่ความโชคดีมีชัย พบแต่สิ่งดีๆนะครับตลอดค่ำคืนขอให้เหตุการณ์ปกติเนาะครับเนาะ ครับผม ตอนนี้ก็ สี่โมงค่ำสี่สิบสามนาทีนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปบนยอดเขาแหลมก็เดี๋ยวขึ้นไปดูกันข้างบน เดินประมาณพี่ขาวบอกประมาณครึ่งชั่วโมงอาจจะมีทางชันด้วย <laughs> สายธรรมชาติ พี่หันว่าไง
ต้องมีคนมาขุดทางไว้ปะ
โอ้ อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง สุดยอดพี่หันเอ้ามาจากไหนอีกนี่นะเขาไหนนี่นะ <laughs> มันไม่มันไม่แรงมันเป็นป่าชื้นแต่ว่า มันก็มีลำธารมีน้ำ โอ้โหมีขอนไม้ใหญ่ เราขาม แบบเป็นตะป่าเหมือนจะเป็นป่าไผ่ป่าอะไรนะครับตรงนี้
เหมือนนักบาดขนาดนี้โอ้
<laughs> เชื่องแสบแขน <laughs> ไต่ระดับ
เป็นลบหก
ฮะ
ลบหกเลยครับตามรองเท้าเลยถอน
สุดยอดเลย นี่ต้นไผ่ล่มๆ
ต้องใช้วิชาไม้ตีชนะ
สะเดวไปเลยแกเอ้ย สันสิงโตอยู่ฝั่งไหนพี่
อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ฝั่งทั้งหมดเนาะ
ครับ
อ๋อ
ตรงป่งช้างก็เนี่ยครับเดินขึ้นไปอีกหน่อยก็ถึงแล้ว
โป่งช้างอ๋อโอเคครับผม ตาย
ไอแอ่งช้างอะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้แอ่งช้างอันนี้มีพี่พี่พี่มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
ส่วนพวกนี้แหละครับ
สวนผึ้งเนี่ย ผมมาจากโคราช โอ้ สุดยอดเลยเกเอ้ย โอ้โหเพิ่งมาถึงนี่ครับหรือยังไงครับ
ไม่ตอบให้ด้วยนะคะเหนื่อย
<laughs>
เพิ่งจะมาถึงเนี่ย
โอ้
มาตั้งแต่สิบโมงอ่ะ
พี่เขามาจากสวนผึ้งราชบุรีเนี่ยครับ ไอ้ที่แกไม่ตอบไม่ใช่ว่าแกไม่ชอบกินอาหารเรานะครับแกเหนื่อย <laughs> เหมือนเรานี่แหละเอาเฮ้ย มา <laughs> ทีมงานเอาเก็บเดี๋ยวไปดูตรงเขาแหลม สุดยอด นู้นข้างล่าง เอา
เรารู้ว่าถึงต้องมีอะไร
<laughs> ใครเคย เอาข้างบนเลยดินะครับ ลุยต่อ ยังชัน ยังต่อเนื่องแล้วก็จะถึงยอด เขาแหลมละ แต่ว่าความชันนี่ วายไม่แพ้เขาไหนในโลกคือกัน แกเอ้ยเอา ไกลละแกเอ้ย ฮิข้างบนนะครับ บอหวี
ครับเบาหวีเพื่อน้ำหนัก
ห้วย ห้วยน้ำหนัก
เขาอาจฝั่งฝั่งเขาอาจจะมีกล่องเหมือนเราเผื่อไปก่อน
ไป จะถึงละ
ตายละใจถึงใจถึงก่อนลง
อีกนิดนึง มาตาม สู้ๆเว้ย ฮู้ ฮู้ถึงแล้วครับ นี่ บรรยากาศ รอบด้าน โอ้ สวย เออ เยี่ยมจากพระนคร <laughs> สุดยอดครับทีมวิ่งเทรล ไปไปไปเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันต่อ
แต่ ลงเขาไปดีแคทลอน
ทำไม
ซื้อใหม่ แต่มันกับพาละเว้ย
<laughs> เออเอาเนี่ยแหละเรามัน ธรรมชาติเนาะ
โอเคไหม
ไหน
นั่นนะขาวขาวขาวอ่ะ เหมือน
อู้ขาวขาวทางขึ้นเขากระโจม
ใช่ครับ
อาด
นู่นนะเดินอีกทีนึงคือนู่นนะพี่ที่ไอทางเข้าฝั่งนู้นนะครับ
โอ้
นั่นแหละครับ ระวังนะครับไอทางทางมันชันนะครับ
ทางชันระวังหน่อยเด้อ
ไปค้นหาเส้นทางเอาเอง แหมตาเทน แกก็มาปล่อยล้อมไทย
โอ้สุดยอดแกเอ้ย สะเดียวไปเลยแกเอ้ย กับ จุดที่จะไปถ่ายรูปนี่เลยแกเอ้ย วิวนี่พาโนรามา สะเดียวไปเลยแกเอ้ย โอ้ อาร์ต เกิดมาเพิ่งเคยเห็น ไม่ต้องไปถึงกาญจนบุรีเขาช้างเผือกดอก แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
ว่าไงลุง
ฮะเอานี้ครับไปอะไรใช่ไหม เอาถ้าพี่แนะนำผมก็จะไปแต่ว่าเดี๋ยวให้มันเป็นโอกาสหน้าแล้วกัน โอ้ย สุดยอดครับอันนี้มาจากจังหวัดไหนครับนี่ โอ้มาจากจังหวัดพระนครไปสุดยอด เอาไปดูกัน
แต่ พระนครพนม
<laughs> ผมอยู่โคราชเด้อ แวะกินผัดหมี่โคราชได้ โอ้สุดยอดนี่จริงพาโนรามาต่อเนื่องกันเลยครับ โอ้พาโนรามาจริงแกเอ โอ้ <laughs> เดี๋ยวพี่ขอกล้องหน่อยครับ โอ้โห เสเดียวไปเลยแก
นู่นนะพี่เมื่อเช้าเราเดินล้อมาจากเส้นนี้ครับ
อ๋อ อู้
ตรงนู้นก็จะเป็นสวนสวนผึ้งอะครับ
พี่ขาวบอกตรงนู้นจะเป็นสวนผึ้ง เออ อันนี้ฝั่งซ้าย นู้นฝั่งขวาชันมาก ชัน โอ้ พาโนรามา สวย วิวครับ มีแต่เทือกเขา เดี๋ยวลงไปจนถึงข้างล่างนู่นเลยครับเดี๋ยวลองลงไปดูเนาะ โอ้โห โอ้ วิว สุดยอดเลย แจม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 ครับ นู่นครับยังไปได้ถึงนู่นต่อ เขามาถ่ายรูปกัน วิว สวยจริงๆ นู่นเรามาจากข้างบน ยอมใจครับนู่นทางขึ้น นู่นแยกทางไปอ่าเขากระโจม วิว วิวร้อยล้านประเทศไทย ไม่ต้องว่าประเทศไหน โอ้ สวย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  กดยอดเขาแหลมนี่ก็อยู่ในตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีเนาะครับเป็นเขาเรียกว่า เขตอุทยานธรรมชาติสูงกว่าระดับน้ำทะเลรู้สึกว่าจะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ เมตรอะไรประมาณนี้แหละครับที่อ่านอ่านรีวิวมาก็ไงใครมีเวลาก็ มาดูด้วยครับ สวยจริงๆ ไงก็ฝากกดติดตาม YouTube เทนเที่ยวไปทั่วเด้อครับขอบคุณครับผม สวยสวย สวยครับบรรยากาศ ลมเย็นๆบางๆพระอาทิตย์กำลังจะตก โอ้ สุดยอดสะเดียวไปเลยแก แจมแจมแจมบรรยากาศ ไปครับเดี๋ยวกลับขึ้นไปขึ้นข้างบนขึ้น กันรอยตามที่เข้ามากันเลยนะครับค่อยๆขึ้น ลมเย็น ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นค่อยๆเกาะนะครับ เห็นอะไรไหมพี่ขาว เห็นอะไรไหม <laughs> นู่นพี่ขาวไก่ผม ส่องดูบ้าน <laughs> หู สุดยอด ถ้าเกิดมาใครมาอะไรไงจะจะลงมาตรงนี้ก็ ใช้ความระมัดระวังจักหน่อยนึงนะครับเพราะว่า ทางค่อนข้างจะแคบหลอดสูง นะครับ แต่บรรยากาศสวยจริง สุดยอด สุดยอดไปเลยแก โอ้ ครับในส่วนของคลิป บนบนบนยอดจะงอยเขาแหลมนะว่าก็ฝากไปได้เพียงเท่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวไปจะไปดูพระอาทิตย์ตกตรงเดินที่ขึ้นมาถึงของ ยอดเขาแหลมอีกอันนึงนะครับผมเราจะไปชมกันครับผม เราจะรอดูพระอาทิตย์ตก วิวลมเย็นๆ ตอนนี้เรากำลังลง จาก หลังเขาแหลมกลับไปเต้นบนที่พักนะครับ ทางลงเขาป่า <laughs> ลื่นด้วย
ฉันบอกแกแล้ว
ลื่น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 เด้อครับใบไม้รองเท้าไม่ค่อยดีนะ
แกรอแกรอตรงนั้นแหละ
ลื่นลื่น
นี่เดี๋ยวสไลด์ให้ดู
อย่าตะไลเด้อถ้าลอกปอกเปิกเด้อ
ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่ถ่ายเลย
โอ้สุดยอดเลยแกทางยาวไกล เราก็ไป กันต่อ <laughs> อย่าหาได้ไง
ไปเลยไปเลย
โอเคไป จะเป็นป่าไผ่ทางที่เรามา ประมาณกิโลนึงนะครับจากยอดเขาจนถึง เต็นท์ที่เราพัก โอ้สวยสวยกลางเต็นท์เขาอันนี้ตรงกลุ่มตรง ที่ที่เขามาจาก ใน สวนผึ้ง ที่เขาอยู่ตรงนอนเขาเรียกโป่งช้าง <laughs> ว้าสุดยอดเลย อ่ะ ใกล้ถึงที่พักละ โอ้สุดยอด ยอดอันนี้ก็ถึงที่เราจุดกลางเต็นท์นะครับโป่งเสือนะครับตรงนี้ ครับเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงตะกี้พอผมมาถึงที่พักอ่ะ ลงมาจากบนยอดเขานะครับยอด เขาแหลม ทุ่มหนึ่งเป๊ะลงมาถึงที่พักตะกี้นี่ ประมาณเราเดินประมาณสักสามสิบนาทีเพราะว่าผมไม่อาบน้ำผมลืมลืมเล่าในคลิป ตะกี้ไปอาบน้ำเปิดน้ำเย็นชื่นใจมีแรงเลยแกเอ้ย โอ้ ก็ ไม่ใกล้ไม่ไกลไปถือว่าโอเคครับ ไฟกำลังลุกเจอ ตอนแรกว่าจีนอนเลยยังมีนอนเด้อขอแก้ไขคำพูด <laughs> เดี๋ยวนั่งคุยปรึกษาปัญหากัน พี่ขาวก่อนใกล้ผม โอเคครับ หมูย่างเอกกระเพาะย่าง แต่เดี๋ยวไปเลยแก
บ้านพี่ไก่เขาให้อาบน้ำได้ใช่ไหมพี่
อะไรนะครับ
บ้านพี่ไก่อาบน้ำได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
เอาลองนี่
ครับ มันเป็นอะไรพี่
วิสกี้
แรงไหมพี่ ว้า
เดี๋ยวไปเลยแก
เดี๋ยวมันตีกันนะพี่
อ่าทีนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่กลัวอยู่แล้ว เอาเข้าไป เอาเข้าไป ให้มันถึงสวง ไม่ต้องไปแคร์เสียงแมลงหวี่แมลงวัน มันไม่สามารถทำอะไรท่านได้ดอก กระชากเข้าไป Good morning ครับ ตอนนี้แปดโมงสิบนาที เพิ่งตื่นครับ เมื่อคืนนักไปหน่อย โอ้ย เสียงนอนฟังเสียงนก เสียงไอ้ร้อง โอ้ยดีครับบรรยากาศ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สุดยอดครับ บรรยากาศ หมูเราก็ยังมีเดี๋ยวก็จะทำการต้มน้ำต้มมาม่ากินเก็บของเคลียร์ของเราก็จะลงครับ ครับ ตอนนี้ก็ <coughs> เก็บของกันหมดแล้วนะครับ เก็บของกันหมดทุกอย่างเรียบร้อย ฟงไฟดับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะลงไปข้างล่างครับ ตอนนี้กี่โมงละจอมยุทธ
เที่ยงยี่สิบ
เที่ยงยี่สิบโอเค โอเคครับเที่ยงยี่สิบลงไปข้างล่างกันครับผม ครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างเลยครับ
เดี๋ยวเลย แกะไปก่อนเลย
เอาไปไปไป
ฮะ
ทำอย่างต่อเนื่อง น้ำ เอาไอเราเอา ไอเรา นี่ไง รองเท้าไม่มีพื้นเอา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 ว่ากันด้วย รองเท้าไม่มีพื้น เกี่ยวกับทาง
เดี๋ยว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 
เกาะเกาะ ขาลงอาจจะ ดูลงคล่องกว่าตอนขึ้น <laughs> เออ ชัน มืดเขาป่า หาจะพักก่อน เอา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  ใจเย็น ถึงจุดพักแล้ว ระวังขากลับ ครับระวังพัก เดี๋ยวแวะดูน้ำตก สวยสวย อู้ สวยงาม วิวสุดยอด ฮะ เป็นไง ทางมันลื่นเนาะ พี่ตามบอกทางมันลื่น ตะกี้นี่ดูรอยวะ ทางมันลื่นจังวะ โอ้สุดยอด เราค่อยๆไป ชันต่อเนื่อง ระวังลื่นเด้อใบไผ่อะเหยียบนะ แต่เราอีกนิดนึง แต่ถึงละอีก จักหน่อยหนึ่ง เยอะเยอะเยอะไก่ไก่จะถึงละอู้เดี๋ยวไม่ต้องจะถึงละ ก็จะต้องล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 ง พามพามพาม ถึงแล้วครับทาง เอ้ยไม่ใช่สะพานไม้ไผ่ที่ตอนขา เข้ามานะครับ เดี๋ยวไปเลยเจ้ โอ้ น้ำตกลำธาร เป็นไงเสเดียวไปเลยไหม
โคตรเดียวเลย
พี่ตามบอกโคตรเสเดียว <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเรารอพี่ไก่ เรา ออฟรถมารับอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ลงมาถึงจุดที่ รถมาส่งขึ้นไปนะครับ ลงมาตั้งแต่ตอน เที่ยงยี่สิบนาทีตอนนี้กี่โมงแล้วนะพจน์
บ่ายสองห้าสิบ
บ่ายสองห้าสิบ โอเคเสเดียวไปเลยเก้ ดูแค่รองเท้าก็รู้แล้วครับ รถพี่ไก่มารับแล้วครับมาถึง มาละ
ไอ้ตรงเขาวิ่งนั่นน่ะจะเอารถใหญ่ขึ้นก็ได้นะ
ไก่สวัสดีครับโอ้สุดยอดสุดยอดเลยพี่เอ๋ <laughs> นี่ไม่เสียเที่ยวที่มาประทับใจ นี่ครับขาลงมาปลากระป๋องปลากระป๋องก็เก็บลงมาทิ้งในชุมชนครับบอกว่าเดี๋ยวไว้ก็มันจะทำลายธรรมชาติ มาครับเอาเลยเว้ย
ถึงปกติเนี่ยนะ
<laughs> คิดว่าจะกระโดด